อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ประกาศความชัดเจนของเพื่อไทยหลังรับตำแหน่งหัวหน้าพรรค จากกรณีผลการโหวตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนที่ 8 ทราบผลแล้วว่าคนชนะการโหวตได้แก่ อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตรซึ่งหลายๆเผยว่าไม่ผิดคาด อ่านข่าวล่าสุดเคาะแล้ว อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ ล่าสุด อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ได้ออกมาโพสต์ให้ความระบุว่า ขอขอบคุณสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่าน ที่ได้มอบความไว้วางใจให้ดิฉันดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในวันนี้ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับหน้าที่นี้ที่ไม่ใช่แค่การส่งต่อภารกิจทางอุดมการณ์ แต่คือการเชื่อมความศรัทธาความเชื่อมั่น และประวัติศาสตร์การต่อสู้ของทุกคนเข้าด้วยกันอีกครั้งจากกรณีผลการโหวตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนที่ 8 ทราบผลแล้วว่าคนชนะการโหวตได้แก่ อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรซึ่งหลายๆเผยว่าไม่ผิดคาด อ่านข่าวล่าสุดเคาะแล้ว อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ ล่าสุด อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ได้ออกมาโพสต์ให้ความระบุว่า ขอขอบคุณสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่าน ที่ได้มอบความไว้วางใจให้ดิฉันดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในวันนี้ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับหน้าที่นี้ที่ไม่ใช่แค่การส่งต่อภารกิจทางอุดมการณ์ แต่คือการเชื่อมความศรัทธาความเชื่อมั่นและประวัติศาสตร์การต่อสู้ของทุกคนเข้าด้วยกันอีกครั้ง พรรคเพื่อไทยเคยประสบความสำเร็จสูงสุดและถูกกระทำมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ดิฉันเติบโตมากับแวดวงการเมืองอย่างใกล้ชิด ได้เห็นและเรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก กราบขอบพระคุณคุณพ่อ ดร.ทักษิณชินวัตรที่เปี่ยมด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นเสมอมา อุดมการณ์ของคุณพ่อคือแรงบันดาลใจในชีวิตของดิฉันมาตลอด เส้นทางของเพื่อไทยหลังจากนี้จะยิ่งท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในบริบทการเมืองไทยในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ภารกิจครั้งนี้จึงสำคัญมาก และดิฉันมั่นใจว่าด้วยบุคลากรและประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคสมัยพรรคไทยรักไทย จะทำให้เพื่อไทยสามารถพัฒนาต่อไปได้อย่างไม่หยุดยั้งเช่นกัน ผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ ที่คณะผู้บริหารพรรคเพื่อไทยชุดใหม่จะต้องเรียนรู้และทบทวน เพื่อนำพรรคเพื่อไทยให้กลับมาผงาดในฐานะพรรคการเมืองอันดับหนึ่งอีกครั้งอย่างยั่งยืน ตลอด2 เดือนที่ผ่านมาการทำงานหนักของรัฐบาลนำโดยท่านนายกเศรษฐาได้พิสูจน์แล้วว่า การตัดสินใจจัดตั้งรัฐบาลในวันนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดมีการดำเนินการเรื่องต่างๆมากมายทั้งการลดค่าไฟค่าน้ำมันการปรับลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเป็น 20 บาท ตลอดสายที่เริ่มขึ้นแล้วในบางสายการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ การให้ภาคเอกชนคนรู้จริงเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ ของประเทศอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกการนำร่องใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพื่อรักษาพยาบาลในโครงการ 30 บาทรักษาได้ทุกที่การรับมือกับวิกฤตอย่างทันท่วงที ช่วยคนไทยให้กลับบ้านจากสถานการณ์สงครามในตะวันออกกลางรวมทั้งการเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูตกับนานาประเทศนี่เป็นผลงานในเวลาเพียง2 เดือนของการทำงาน สิ่งเหล่านี้จะสร้างโอกาสให้ประเทศไทยอีกมากมายรวมทั้งยังมีผลงานที่จะเกิดขึ้นอีกจำนวนมากในอีก4 ปีหลังจากนี้ค่ะ พรรคเพื่อไทยจะสานต่อภารกิจสำคัญเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งด้านความเป็นอยู่ และสิทธิเสรีภาพอย่างที่เป็นมาเสมอตลอด 25 ปี เพื่อไทยมีวันนี้ได้เพราะผู้ใหญ่ในพรรคทุกท่านได้ร่วมกันรดน้ำพรวนดินจนต้นไม้ต้นนี้สูงใหญ่ ดิฉันสามารถมองได้ไกลขึ้นชัดเจนขึ้นก็เพราะรากฐานแข็งแกร่งที่ทุกคนร่วมกันสร้างไว้ จากนี้ไปนอกจากจะช่วยสร้างโอกาสในชีวิตให้พี่น้องประชาชนแล้ว ดิฉันและทีมงานจะทำงานเพื่อช่วยลดความเสี่ยงในชีวิตให้พี่น้องประชาชนด้วย เพื่อปลดล็อกศักยภาพของพวกเขาให้พี่น้องประชาชนภูมิใจในศักดิ์ศรีความเป็นไทย และความสามารถของตัวเองอย่างเต็มภาคภูมิค่ะเราจะไม่ทิ้ง DNA ของพรรคเพื่อไทยนั่นคือความมุ่งมั่นในการทำนโยบายที่ให้คำมั่นไว้กับประชาชนให้สำเร็จเราต้องทำความฝัน ให้เป็นความจริงเราต้องทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้เราต้องลบทุกคำสบประมาทด้วยผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้ DNA นี้จะต้องคงอยู่ตลอดไป เราจะมุ่งมั่นใน4เรื่องหลักเพื่อเสริมความแข็งแกร่งด้วยการพัฒนาวิธีคิดวิธีทำงานในทุกมิติ 1. เราจะทำ Digital Transformation อย่างเต็มรูปแบบเพื่อเป็นรากฐานให้เพื่อไทยสามารถต่อยอดและพัฒนาได้ง่ายกว่าเดิมมากค่ะ ทุกขั้นตอนการทำงานในพรรคจะรวดเร็วและทันสมัยด้วยข้อมูลในระบบดิจิตัล 2. เราจะสร้างองค์กรแนวราบโดยเพิ่มโอกาสการมีส่วนร่วมของบุคลากรให้มากที่สุด แต่มีกระบวนการตัดสินใจที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากที่สุด 3. พรรคเพื่อไทยจะต้องเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ Learning Organization เราจะมีศูนย์ข้อมูล มีการวิจัยเพื่อสร้างนโยบายทั้งการเมือง เศรษฐกิจสังคม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างรอบด้าน มีการฝึกอบรมทุกระดับสำหรับทั้งยุวสมาชิกและสมาชิกทั่วไป มีการถ่ายทอดแนวทางการทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ สร้างนักการเมืองรุ่นใหม่ สร้างพื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหญ่ เพื่อให้ครอบคลุมและเท่าทันต่อการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ในทุกมิติ 4. เราจะสร้างครอบครัวเพื่อไทย ให้เป็นเครือข่ายแห่งความหวังของอุดมการณ์ประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง เครือข่ายครอบครัวเพื่อไทยจะต้องแข็งแรงและครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถสะท้อนเสียงทุกความต้องการของตัวเองและญาติมิตรมาสู่พรรคเพื่อไทยได้เย่ อ่างครบถ้วนค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันบอกกับตัวเองในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ตั้งแต่นี้ไป ว่าเราตายังดูดาว เท้ายังคงติดดินยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนอย่างเข้มแข็ง มั่นคงเพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน ขอบคุณค่ะ แพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย